แผงพระสถานีรถไฟนะครับวันนี้แผงน้อยนะครับ ก็พามาชมกันวันนี้ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรก็พามาชมแผง พระเครื่องนะฮะ วันนี้เป็นไงขายดีไหมครับป๋า
ก็พอได้ครับ
พอได้นะฮะ
ครับ
สมดงสมเด็จ นี่พระอะไรกันเนี่ยป๋า ใช่กูทับข้าวไหมเนี่ย
นั้น ทับข้าวครับ
อืม
ทับข้าวสุโขทัย
เขามีหลายพิมพ์เนาะกูทับข้าวเนี่ยฮะ
ครับหลายพิมพ์
นี่ก็เซียนวัยเก่านะฮะ อยู่ในวงการมารู้สึกจะโห ยี่สิบปีมั้งนะป๋า
สี่สิบกว่า
ฮะ
สี่สิบกว่า
สี่สิบกว่าปี <laughs> นะฮะป๋าก็อายนะอายกล้องไม่ค่อยอยากจะนั่นนะฮะเป็น เอฟ ซี ในช่องด้วยนะฮะ
ครับคนไม่หล่ออย่าไปถ่ายหน้าแล้วก็อาย
<laughs> ป๋าขอดูผ้าในคอหน่อยได้ป่ะ ได้ไหม
<laughs> ว่าไม่มีอะไรละ
นะ
ไม่มีของนั่น
อายอายอายนะอ่ะโอเคนะฮะ เป็น เอฟ ซี ในช่องด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้จะได้เห็น ตัวเองละนะฮะดูส่องพระ ในตลับแล้วกันนะครับพระในตลับนี่ไม่ห่วงเนาะ
ครับ
ส่องได้นะครับโอ้โหหลวงพ่อเงินเพียบเลย
ขายย่อยขายย่อย
อ่า หลวงพ่อเงินนี่ขายองค์ละเท่าไหร่ครับป่าครับ
ก็ราคาไม่เท่ากันครับ
ราคาไม่เท่ากันนะฮะ
ครับมีถูกมีแพง
อยู่วงการมาสี่สิบกว่าปีแสดงว่าต้องเคยขายอะไรได้แพงๆนี่เนาะ
ครับก็พอได้บ้างแต่มันนานมาแล้ว
โอ้ขายอะไรได้แพงสุดอะป่า
ก็สมเด็จกับหลวงพ่อเงิน
ขายสมเด็จกับหลวงพ่อเงิน
ครับ
ขายสมเด็จได้แพงไหม
ก็ได้สามแสนกว่า
สามแสนกว่าโอ้โห
ปลูกใหม่
คนรู้อีกแล้ว
ขายท่าพระจันทร์
<laughs> ขายท่าพระจันทร์เลย เออ
ได้ของแท้มาเลย
อ่านะฮะ
อ่า ปุ๊กแลกเขามา
ครับผมซื้อมาองค์เท่าไหร่ป่ะ
แลกแลกเขามา สมัยก่อน
อ๋อแลกเขามา
ครับแลกเขามา ก็ไม่
คือไม่มีทุน
ไม่มีทุนแลกหลวงพ่อเงินมา
อ๋อเอาหลวงพ่อเงิน
หลวงพ่อเงินวัด
เอาหลวงพ่อเงินไปแลกมา
หลวงพ่อเงินวัดขวางแลกมา
โอ้หลวงพ่อเงินหลายองค์ไหม
อ่าฮะ ก็องค์เดียว
หลวงพ่อเงินวัดขวางองค์เดียวแลกสมเด็จมา
ครับ
แล้วก็เป็นสมเด็จพิมพ์อะไรป่ะ
สมเด็จพิมพ์ รู้สึกจะเป็นฐานแซม
สมเด็จพิมพ์ฐานแซม
ครับ
พอได้มาปุ๊บก็ดิ่งไปขายที่กรุงเทพเลยเหรอครับ
ก็ยังเก็บไว้ก่อนเพื่อนพาไปขายแต่เรา
อ๋อเพื่อนพาไปขาย
สมัยก่อนเราไม่รู้
กี่ปีมาแล้วนะป๋า
ประมาณสักสิบสามปีประมาณ
สิบสามปีโอ้โห เปิดราคาไปเท่าไหร่อ่ะ
เพื่อนเปิดไปห้าแสน
เปิดไปห้าแสนเขาต่อ
อ่า ต่อสองแสนก่อนไม่โดน
เขาต่อเท่าไหร่นะ
สองแสน
สองแสน
ครับ
ไม่โดน
ไม่โดน
เรายืนที่สามแสนใช่ไหม
เพื่อนมันมันก็เขาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยไง
อ๋อเพิ่มขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อย
อ่าได้สามแสนเจ็ด
สุดท้ายก็ไปโดนกันที่สามแสน
สามแสนเจ็ด
สามแสนเจ็ดหมื่นบาทนะฮะโอ้พระนะฮะเอาหลวงพ่อเงินวัดขวางแลกมานะฮะแล้วก็เอาไปขายที่เซลเทพเนี่ยใครสนใจที่จะ เอ่อ เช่าบูชาพระเครื่องของป๋านะฮะ มาที่สถานีรถไฟเลยเจอกันทุกวันเนาะ
ครับ
แล้วหลวงแล้วหลวงพ่อเงินนะที่ว่าขายไปเท่าไหร่ป๋า
หลวงเงินก็ได้สามแสนกว่า
หลวงพ่อเงินได้สามแสนกว่าเหมือนกัน ทุนมาแพงไหม
ซื้อมาสี่หมื่นกว่า
อ๋อหลวงหูก็ถือว่า แสดงเราดูเป็นอยู่แล้วนะเราสายนี่นะป๋าเพราะป๋าได้หลวงพ่อเงิน
อ๋อสมสมัยก่อนก็ไม่เป็นตัดรูปภาพขาวดำไปซื้อมา <laughs>
ตัดรูปภาพขาวดำ
อ่าหนังสือใหญ่ทำไม้สมัยก่อนนะนะมันมันนานไปแล้วเรื่องที่แล้วคือหลวงพ่อเงินนี่รู้สึกจะใกล้ๆยี่สิบ
อ๋อ โหยี่สิบปี
อ่า สมัยก่อน
ราคาตอนนั้นก็ถือว่าได้ราคาเลยเนาะยี่สิบกว่าปีก่อนเนี่ย
ไม่ตอนตอนซื้อมา
คือ
ตอนซื้อมาเมื่อยี่สิบกว่าปี แล้วมาขายช่วงหลังๆอ่า
อ๋อ ซื้อมาเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน
ครับ เก็บเก็บไว้นานไง
เก็บไว้เก็บไว้กี่ปีครับป๋านะ
โอ้โหเก็บไว้ก็ก็ก็นานขอหลายปีอะเกือบเกือบยี่เกือบเกือบยี่สิบปีอะเก็บจนลืมมาแหละ
เก็บไว้ เก็บไว้เกือบยี่สิบปีนะครับผมอืมนะฮะ
อ่า
ขายไปกี่แสนนะป๋า
ก็ได้สามแสน
ได้สามแสนนะฮะอืมโอเคครับผมสุดยอดมากนะฮะนี่ฮะใครจะมาอุดหนุนป๋านะฮะ นี่เลยนะฮะไม่บอกชื่อด้วย
ไม่บอก
ไม่บอกชื่อด้วยนะ อ่าความลับนะฮะอ่าครับผม ซื้ออ่าสมเด็จแลกมา ขายไปสามแสนเจ็ดนะฮะหลวงพ่อเงินซื้อมาสี่หมื่นเก็บไว้
ยี่สิบ
เก็บไว้ยี่สิบปี
เกือบยี่สิบปี
เกือบยี่สิบปีนะฮะขายไปสามแสน สามแสนทั่วเลยเหรอป่ะ
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณป่ามากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟพิษณุโลกนะฮะ วันนี้ไม่ได้ไปออกตลาดไหนนะฮะเอาพามาถ่ายรูปแต่ปรากฏว่าร้านถ่ายรูปปิดหมดนะฮะคือผมก็น่าจะคิดได้นะ <laughs> วันนี้เป็นวันหยุดนะครับวันพ่อนะเขาหยุดกันหมดนะครับผมจะเอาพามาถ่ายรูป <laughs> ก็เจอป่าท่านหนึ่งนะฮะเมื่อกี้คุยกับท่านนะฮะคลิปเมื่อกี้นี้ เอ่อ ท่านบอกว่า ขายสมเด็จนะฮะสมเด็จแลกมาขายไปสามแสนเจ็ดนะฮะขายเซียนที่กรุงเทพเลยแล้วก็ หลวงพ่อเงินนะฮะซื้อไว้ยี่สิบปีนะซื้อไว้กี่หมื่นนะป๋าสี่หมื่น สี่หมื่น ขายไปสามแสนนะฮะ แล้วคนที่ซื้อไปสามแสนนี่ขายไปเท่าไหร่นะป๋า สามล้าน
สามล้านกว่าก็ โปน่ะ
อ๋อเขาเขาไปส่ง เดี๋ยว คือคือเขาอย่างไงนะปะคือเขาเอาไปส่งประกวดก่อน
ส่งประกวดติดแล้วขายคนสิงคโปร์
อ๋อเขาไปส่งประกวดติดนะฮะแล้วก็ขายคนสิงคโปร์ไป สามล้านกว่าบาทแล้วเขายังมีน้ำใจมาให้ป๋าอีกเท่าไหร่นะ ห้าหมื่นนะฮะนี่ฮะก็วิถีเซียนลูกทุ่งบ้านๆนะป๋าแกขี้อายนะเขินๆนะครับผมแกเป็น เอฟ ซี ในช่องด้วยไม่ค่อยอยากออกสื่อนะฮะครับผม <laughs> ก็ยังยังโชคดีแกยังเล่าเรื่องนะฮะชีวิตนะฮะส่วนตัวในเรื่องของการซื้อขายให้ฟังนะครับผม ครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะฮะดูว่าผมจะ บุกสัมภาษณ์ใครในสถานีรถไฟแห่งนี้ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ